ไม่มีใครให้ของขวัญเขาหรอ ให้ของขวัญหน่อย สองร้อยคนดู ขอใจส้มหน่อย ได้ไหม ขอใจสีส้มๆหน่อยค่ะ ขอใจส้มไม่ได้หรอ ไม่อยากได้ดอกกุหลาบอ่ะ อุ๊ยขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคนดู พูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณสวยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบคนดู ทำไมไม่มีใครพูดคุยด้วยเลยอะ ห้าสอง พูดคุยกันได้นะคะ แผลเพิ่งหาย สวัสดีค่ะแปดสิบห้าคนดู พูดคุยกันได้นะคะ อยู่จังหวัดไหน อำนาจค่ะ อำนาจเจริญ สวัสดีค่ะ เจ็ดสิบสองคนดู มีใจส้มให้อีกไหมอะ ขอใจส้มหน่อย รอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนึ่งร้อยห้า ขอใจส้มไม่ได้หรอ ไม่เอาอยากไม่อยากได้ดอกไม้อะ ใจสีส้มๆมา มี น่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ สามีค่ะ โสดมา สามสี่ ปีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ด คนดู พูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พี่อยู่กับใครคะ อยู่กับแม่ค่ะ แม่นอนอีกห้องหนึ่ง บอกว่าโสดแล้วใครอยู่ข้างๆ อ๋อ น่าจะเป็นผีค่ะ